ศรัทธาเจ้า
ศรัทธา ศรัทธาเพราะว่าหนูได้ดูตามเรียกว่าคลิปวิดีโอใช่ไหม ดูคำสอน คนที่แนะนำให้ดูคือใคร
ค่ะตา
คุณตาให้ดูเหรอ ทำไมท่านถึงให้ดูล่ะลูก ทำไมถึงให้ดูของพระแม่ ทำไมให้ดูของอาจารย์แม่
ศรัทธาเจ้าค่ะ
เหรอ ตาก็ดูของแม่ด้วยเหรอ ดูด้วยไหม
ค่ะ
อ๋อ สาธุ ที่ดูแล้วก็คือ เห็นว่าหนูก็ศรัทธาในพระพิฆเนศ ศรัทธาในพระแม่ใช่ไหม ก็เลยให้มาดู และที่ดูแล้วหนูดูอะไรมั่ง ดูคำสอน ดูการนั่งสมาธิ หรือว่าดูการลงองค์ หรือว่าการสอนอะไร
ก็ท่านสอน ให้มีสติเจ้าค่ะ
อ๋อ สอนในการปฏิบัติใช่ไหม ก็เอาไปทำ เรียกว่าไปปฏิบัติตนเองได้ไหม พอดูแล้วเอาไปปฏิบัติได้ไหม ได้นะ
ได้
ตอนนี้ก็คือว่าที่หนูอยากจะมาเป็นลูกศิษย์พระมารดาเนี่ย เต็มใจใช่ไหม เต็มใจ
เต็มใจ
อยากจะเป็นลูกพระมารดา จริง จริงหรือเปล่า
จริงเจ้าค่ะ
พอโตขึ้น พอเรียกว่า พอเราเวลาผ่านไปมากขึ้น อายุมากขึ้น แล้วเรามีความเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ เพราะฉะนั้นแล้ว เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจอ่ะ เหมือนที่ ที่แม่บอกว่าต้องไม่หลงไง เราต้องมีสติ เข้าใจนะ ดูแล้วเราต้องมีสติและมีความศรัทธาที่มั่นคง แล้วก็เชื่อว่า พระมารดาอาจารย์แม่สอนอะไร แล้วเราชื่นชอบ ชื่นชม อยากจะเป็นลูกศิษย์เพราะอะไร แล้วถ้าเกิดโดน โดนพระมารดาดุหรือโดนอาจารย์แม่ดุล่ะ จะโกรธไหม
ไม่โกรธเจ้าค่ะ
เคยเห็นที่พระมารดาดุไหม เคยเห็นคลิปที่อาจารย์แม่ดุลูกศิษย์ไหม
เคยเจ้าค่ะ
กลัวไหม
ก็กลัวเจ้าค่ะ
กลัวจะโดนดุไหมลูก กลัว
ก็กลัว
ที่พระมารดาดุ ที่อาจารย์แม่ดุเพราะอะไร ที่ดู ที่ดูในคลิปอะ ดุเพราะอะไร เพราะว่าเขาทำผิดไหม หรือว่าเตือน เพื่อความหวังดีใช่ไหม
ใช่เจ้า
เพราะเมตตา เพราะรักใช่ไหมลูก เออ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องพิจารณาแม้แต่การที่เราอยู่กับ คุณตาคุณยายแล้วก็พ่อแม่อย่างเงี้ย ก็ต้องเวลาท่านเตือนเรา ก็ต้องรับฟังว่า ว่าท่านรักแล้วก็เมตตาเรา เข้าใจนะ ท่านหวังดีกับเรานะ แล้วก็เอามา ไม่เอามาเป็นแบบว่าความน้อยใจเสียใจหรือว่าเศร้าใจอะไรเงี้ยนะ เราก็ต้องทำความเข้าใจว่าสิ่งที่ท่านสอน ท่านอยากให้เราปรารถนาให้เราเป็นคนดี อยากให้เรามีชีวิตที่ดีนะ ไม่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วก็ครูบาอาจารย์นะลูกนะ วันนี้ก็ได้มาคุยกันนะ สาธุลูก